สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เฮียมาทำงาน มืดๆหน่อยนะวันนี้ โอ้ อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนมืดมากเลยนะครับ วันนี้คิดว่าจะประกอบไอ้ตัวอะไรวะตัวสีส้มๆเหลืองๆอ่ะงาน China version นะ แต่คือว่างานลิขสิทธิ์ก็GUNPLA Supreme เขาส่งมาให้ คือขี้เกียจมาเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์แล้ว เดี๋ยววันนี้ว่าจะประกอบมีตัด จากออกจากเกตมาแล้วนะ แต่นี้ก็เลยคิดว่าวันนี้น่าจะนั่งไล่ทำแต่คือว่า จะ ทำงานก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากันแล้วกันนะ วันนี้ก็โอ้โหมืดๆนะ อากาศบรรยากาศดีนะ ไปเดี๋ยวทำงานก่อน วันนี้เดี๋ยวนั่งประกอบเสร็จแล้วอะไรเป็นยังไง เดี๋ยวมาว่ากัน นี่นี่เดี๋ยวจะให้ดูว่าหน้าตามันเป็นยังไงฮะนี่ นี่ไอตัวนี้ อ่า กล่องมันก็เป็นเหลืองๆไงแบบนี้เนี่ย นี่ไอตัวนี้นะ เนี่ยแบบเนี้ย เอ้นะ สวยดีเหมือนกันนะเป็นเป็นหุ่นที่ เอ่อที่มันเป็นดีไซน์เหมือนนกอ่ะมันเหมือนแปลงร่างได้หรืออะไรบางอย่างอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อย ว่ากันนะเดี๋ยวขอนะทำงานก่อนเสร็จแล้วปุ๊บแล้วเดี๋ยวมาประกอบเดี๋ยวประกอบเสร็จว่าจะเป็นไงไปดูกันดีกว่าปะ โอ้นั่งประกอบไปได้อะไรบ้างนี่ นี่นี่ เท่ดีเหมือนกันนะเห็นไหม อ่า มันเป็นโครงในเหล็กนะเห็นไหมนี่ นี่อันนี้ชุดขานะขายังไม่ได้ประกอบประกอบกระโปรงไปนะตัว นี่ แล้วก็แขน นี่แบบนี้นะ สีสันสวยงามนะมาเป็นร่องเรื่องอะไรดีเลยก็เดี๋ยวจะตัดเส้นดูเดี๋ยวประกอบขาวันนี้ก็ทำไปประมาณสี่ชั่วโมงมั้งนะก็เดี๋ยวค่อยเอ่อวันนี้อาจจะทำแค่นี้แหละเพราะว่าเอ่อมัน มันแน่น ฟิตฟิตเจ็บมือนิดหน่อยนะแต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่พอสมควรเลยนะครับผมเอาเป็นว่า วันนี้แค่นี้ก่อนละกันนะเพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องมานั่งเนี่ยประกอบ เนี่ยขาแล้วก็พวกอาวุธของมัน นะแต่คือว่าชุด part ใสมันมาสวยดีนะแล้วก็นี่ เอฟเฟกต์ของมันสีมาเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวคอยดูตอนรีวิวช่วงนี้ฮีก็ประกอบหลายตัวไม่ได้รีวิวทำสีก็ไม่ได้รีวิวนะเยอะแยะเลยแอเรียลเงี้ยนี่แล้วก็เนี่ย เนี่ยดูดิ นี่ตัวนี้สีสวยฮะ อ่าเห็นไปใน vlog แล้วล่ะ จ้าบจ้าบนะเอาเป็นว่า ค่อยว่ากันแอเรียลด้วยนะ วันนี้กลับไปเดี๋ยวจะไปทำ ประกอบอีกตัวหนึ่งซากุซากุเดี๋ยวจะไปซื้อไอ้นี่มาแล้วไอ้ตัวบางคนบอกว่าจุดประกบของตัว GUNPLA เนี่ยที่มันเป็นหัวประกบพวกประกบรอยแบบเนี้ย แก้ รอยยังไงนะเดี๋ยวกลับบ้านไปเดี๋ยวไปดูกันว่า น้ำใช้น้ำยาเฮียใช้น้ำยามันมีของทามิยาของดิสเพย์ ซื้อมาเหมือนกันนะเดี๋ยวไปลองดูว่าเป็นไงกบแล้วทั้งทำสีกับไม่ทำสีมันก็ใช้น้ำยาเนี้ยได้แล้วก็เราก็มาขัดมาเขิดอะไรประมาณเนี้ยนะ โอเคเดี๋ยวกลับบ้านไปไปดูกันต่อกลางวันทำอีกอย่างกลางคืนกลับไปทำอีกอย่างไป let's go สวัสดีครับผมวันนี้ เฮียจะมาทำอันนี้ไว้ เนี่ย เห็นไหม ไอตัวที่มันเป็น รอยโมเก่าอ่ะที่มันเป็นแบบประกบเงี้ยเราอยากจะทำให้มันชิดกันนะครับผมแล้วก็ใช้เหมือนใครจะใช้ทินเนอร์เอ่อเขาเรียกว่าอะไรใช้ เอ็กซ์ ยี่สิบ อ่ะ นะก่อนหน้านี้น่าจะมีคนเคยแนะนำใช้ น้ำยาประสานด้วยหรือใช้ เอ็กซ์ ยี่สิบ ละลายน่าจะใช่นะผม จำไม่ผิด ละลายไอตัว พลาสติกไว้แล้วก็มาแต้มแต่ถ้าเกิดสมมติว่า ของทามิยาก็มีวันนี้เฮียจะใช้ไอตัวนี้ นะ นี่เอสตาทินเนี่ยเนี่ยเนี่ยซีเมนต์นะใช้ง่ายๆก็คือเอาไอเนี่ย ทาที่รอยมัน แล้วก็ประกบกันพอประกบเสร็จปุ๊บมันเนียนเราก็เอาไอ้อะไรนะ เอ่อไอตัว กระดาษทรายมาขัดก็ถือว่าใช้ได้แล้วอ่ะเดี๋ยวไปทำให้ดูแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยวขอหาอุปกรณ์ก่อน แป๊บ
A few moments later.
มาครับผมขั้นตอนของมันก็ไม่มีอะไรครับเราก็ใช้ไอ้ตัวนี้นะครับผมนะ อันนี้ขวดเท่าไหร่เฮียก็จำไม่ได้นะก็ลองใช้ดูนะครับผมนี่เราก็อันเนี้ยคือตัวแห้งเร็วมันจะมีสองสูตรนะตัวแห้งช้ากับแห้งเร็วนะถ้าเกิดเราอยากจะทำให้มันติดกันก็แค่นี่ทานี่เข้าไป นะทา นะ มันเป็นน้ำยาเชื่อมน้ำยาประสานพลาสติกกันแหละครับผม นะ ทามัน แค่นี้เองนะ แล้วก็ประกบมัน ประมาณนี้ อ้าว เอ นะ ชิดมันเป็นแบบนี้ นะหรือใครจะทาอย่างนี้ก็ได้นะ ก็ได้อยู่ นะแต่อยากให้ประกบด้านในด้วยนะครับผม นะเห็นไหม นะ นี่ประกบเข้าไปปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมา ขัด ขัดเสร็จปุ๊บรองพื้นรองพื้นมันก็จะเรียบเนียนละนะครับผมอ่ะประมาณนี้เองแค่นี้เองง่ายๆนะจ๊ะเราจะเห็นรอยนิดๆหน่อยๆแต่คือว่า เรา ทำให้มันชิดไปแล้วเดี๋ยวพอสุดท้ายแล้วเนี่ยใส่รองพื้นเข้าไปมันก็จะจบละ โอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปพ่นรองเดี๋ยวขัดแล้วพ่นรองพื้นเดี๋ยวมาให้ดู นี่ไวแป๊บหนึ่งเองนี่ตัวนี้สักประมาณตัวนี้สักประมาณสามนาทีก็แห้งแล้วนะครับผมนี่ผมก็จะใช้ กระดาษทรายเบอร์สองพันขัด นะคือจริงๆมันเรียบอยู่แล้วนะแต่แค่ให้ขัดให้มันแบบรู้สึกว่า ไม่มีรอยนะครับผม นะ เป็นน้ำยาเยิ้มๆอะไรเงี้ยแล้วก็ขัดออกเห็นไหม นี่ เนี่ยมันก็จะเป็นรอยเป็นร่องรอยเห็นไม่ต้องกลัวครับเดี๋ยวไป พ่นรองพื้นนะเฮียใช้เบอร์สองพันในการขัด นะ นี่ นะขอขัดนิดนึงนะ นี่ประมาณนี้อ่ามันก็ดูดีขึ้นเลยเห็นไหม ถ้าเกิดเราใช้ ตัวแบบละเอียดกว่านี้ขัดได้ นะ อ่า ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวไปลองพื้นกันดีกว่านะครับผมขอขัดต่ออีกนิดนึง
A few moments later.
นี่รองพื้นเสร็จแล้วนะครับผมรองพื้นเสร็จแล้วเดี๋ยวปล่อยให้แห้งแล้วเดี๋ยวมาเช็ค ความเนียนของมันว่าแล้วใช้กระดาษทรายสักเบอร์พันมาลอง เช็คดูนะหรือ สองพัน ก็ได้นะมันจะเห็นเนี่ยเห็นไหมมันยังมีแบบ รอยนิดๆหน่อยๆนะครับผมก็อาจจะเติมไปหรือว่าจะขัดแล้วก็เติม รองพื้นไปนะครับผมนี่ประมาณนี้นะสักรอบหนึ่งอีกสักรอบหนึ่งนะนะเดี๋ยวรอให้แห้งแล้วเดี๋ยวมาขัดเช็คผิวกันอีกทีหนึ่ง เเห็นยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่อ่า เดี๋ยวรอให้แห้งแล้วเช็คดูอีกทีหนึ่งแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ อ่านี่เสร็จแล้วนะพ่นรองพื้นไปนะเดี๋ยวอาจจะขัดอีกสักรอบหนึ่งนะครับผมแล้วก็เอ่อ พ่นรองพื้นเบอร์ละเอียดละเอียดไปอาจจะมา ดูมีอาจมีรอยก็แล้วแต่นะอาจจะขัดไปหน่อยก็ได้นะครับผมนี่ประมาณนี้นะก็ ใช้ไอ้ตัวนี้นะอ่าประมาณนี้นะครับผมก็ ขัดนิดนึงพ่นรองพื้นเบอร์พันอีกสักรอบหนึ่งก็จ้าบแล้วนะครับผมประมาณนี้จ้ะนี่นี่อันนี้ก็มาประกอบ ตรงนี้ พัว อ่ ประมาณนี้นะ อ่าได้แล้วได้แล้ว เดี๋ยวไปพ่นสีต่อนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้ก็ทำซากุ ตัว เอช จี High Grade ไปนะประมาณนี้นะกับตัวน้ำยาเคลือบนะครับผมถ้าเกิดเราจะไปใช้เอไม่ใช่ตัวน้ำยาประสานแต่ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะต่อดิบเนี่ยเราก็ใช้เหมือนกันคือ ขัดเหมือนกันแล้วก็ใช้พวกฟองน้ำอ่ะ กระดาษทรายฟองน้ำเนี่ย ขัดอีกทีหนึ่งอะไรประมาณนี้มันก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่นี่เฮียทำสีนะอ่า
Tomorrow.
มาอีกวันหนึ่งครับผมโอ้โห ตัวนี้ประกอบหลายวันเลยนะครับผมนี่ ปีกของมันนี่ เป็นไงเท่ปะเท่ปะนะเห็นไหมนี่ โคตรจับโคตรจับนะนี่เห็นไหม อ่า มันก็จริงๆแล้วอ่ะคือรายละเอียดของมันอ่ะค่อนข้างดี นะแต่คือว่ามีปวดนิ้วบ้างนิดหน่อยนะแต่คือแบบน้ำหนักหนักเลยนะ หลายเรื่องหลายเรื่องหลายราวนะเดี๋ยวไปประกอบ ก็คือไปทำอันนู่นไอ้นี่นั่นหลายอย่างเหมือนกันแต่ก็ ช่วงนี้ มีตัวที่จะสำเร็จรูปที่จะรีวิวอีกโอ้โห ค่อนข้างเยอะนะครับผมเออเดี๋ยวมี มีเออเห็นเห็นเห็นช่วงนี้ที่ทำเฮียทำไอ้นี่ไปอะไรวะอ่าข้อมูลเกี่ยวกับอ่ากันดั้ม The Wish for Mercury อ่ะอันไม่รู้นะเห็นยอดวิวมันก็ไม่ได้เยอะไม่รู้ว่าชอบหรือเปล่าถ้าชอบก็ ฝากแชร์นิดนึงถ้าเกิดแบบไม่ได้มีอะไรก็ถ้าเกิดไม่งั้นเฮียจะได้ไม่ได้ทำต่อนะครับผมแต่ถามว่าจะทำอีกสัก สองสาม ตัวถ้าเกิด feedback ไม่ดีก็อาจจะหยุดไปเลยนะครับผมก็ค่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็ทุกอย่างมัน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 ใช้เวลาไงเพราะไม่งั้นเสียเวลาตรงนี้แต่ไม่มีคนดูกับไม่รู้จะทำไปทำไมนะแต่คือว่าก็สนุกดีนะครับผมบางทีบางอย่างทำไปแล้วเออมันยังได้แบบข้อมูลหรือแบ่งปันได้อะไรเงี้ยแต่ถ้าเกิดแบบมันไม่มีคนดูมันก็ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะเอาเป็นว่าคลิปนี้ แค่นี้ก่อนเดี๋ยวจะรีบประกอบรีบรีวิวไอ้ตัวนี้นะครับผม มีชิ้นส่วนหายด้วยยังหาไม่เจอเลยเนี่ยปวดหัวอย่างเงี้ยแหละแล้วก็เมื่อวานซากุ ไป ประกอบเสร็จแล้วทำสีเสร็จแล้วเหลือขาดชิ้นหนึ่งหายหาไม่เจอไม่รู้ทำไรเนี่ย เคาะจุดเซ็งสำหรับ ทำกันดั้มกันพากันอะไรอย่างนี้เลยนะอ่ะวันนี้ไปก่อนแล้วกันเบื่อแล้วขี้เกียจ bye bye เจอกันนะทำมา สามสี่ วันคลิปนี้นะไปแล้ว bye bye เจอกันพรุ่งนี้